ฮะ
เรียนในแอปเปล่าเลยวะ
ฝั่งนั้นเป็นไงไหนบอกดิฝั่งนั้นเป็นไง ไหนบอกดิฝั่งนั้น
เนี่ย
ฟังเสียง
ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเป็นไงไหนบอกดิ
ตัวตัว
โอ้จะโปรยิงนี่
อ่ะฝั่งนั้นฝั่งนั้น
เอาไง
ฝั่งนั้นเป็นไงไหนบอกดิ ฝั่งนั้นเป็นไงไหนบอกดิ
อะไรอะ
ฝั่งนั้นเป็นไง
เออ
ฝั่งนั้นเป็นไงฝั่งนั้นไม่น่ากลัวเลย
ทำไมไม่ทำเสียงปกติมันฟังไม่รู้เรื่องอะ
อืมฝั่งนั้นเป็นไง
นี่มันจะมี
ฟังเรื่องได้ไงอ่ะหรอ
รูปไม่รู้
อ่ะฟังเรื่องยัง
นี่นี่นี่ระบบเสียง
ฟังเรื่องยัง
นี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนพี่ไฟเอาใส่รุ่มเนี่ย
เออ จะเรื่องมั่วไปหมด
อายะออกรางให้หน่อยครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราแบกเองโอ้โหมึงเอาไอ้นี่มาสี่ตัวเลยเหรอ มึงกล้าจบบ้านเหรอหรือไงฮัลโหล
บอกว่า
ทำไมเธอไม่ให้ความหวังเราอย่างนี้
ฮะ
You are on the red team.
ก็เลยยังว่าไอรีบ่
รอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย
ไม่แม่นบัตร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน 私にお任せください。
คือว่าไปทีม
これが私の母。
อาย่ามาขึ้นหัวผมก็ได้มามาขึ้นเนี่ยมาขึ้นหัวนะ
私たちの中には同じ遺伝子がある。
ถ้าออกว่าเพื่อน
โจมตี
บ่ได้ออก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
การคือการเฮ้ยรู้
จะว่าจักตัวโอ้โหห้าตัว
ต้องเป็นสูตรเร็วคนน่ะ
ไอ้แคดดี้ไปมามาแคดดี้แคดดี้แคดดี้ไปกลางหน่อยแคดดี้แคดดี้กลาง
บ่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 
この突きで当たる。
กลางกลางกลาง ไอ้ทุกก้าทุกก้าไปไหนทุกก้าไปไหนทุกก้าเร็ว
พลังครับ
作戦開始。
ไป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 
อย่ามาป้อมกูเว้ย
เอามาหน่อยนี่
竜円面。
เถื่อนนะพวกมันเถื่อนนะ
新世界。どんな世界が新世界と呼べるのだろうか。流水。
เย็นก้อนเอาวิวก้อนเอาวิวก้อน วิวบ่ค่อยมีเล่นบ่ค่อยได้
どんよりとした空。遠くから聞こえる竜の鳴き声。
กลับไปเคลียร์เล่นก่อน
ไปกินเล่นเลยเหรอ่ะ
これが私のメモリチップに記録された最初のデータだ。
ค่อยเขาค่อยเขา
竜円面。
มาสกิลซี่ก่อนได้เลย ปัดไหลยาวเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ヒールいちいちきゅう作戦開始。
อ่ะย่าขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาน่ะขึ้นมาขึ้นมา
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
ไปเพื่อน
ไหลอีกไหลอีกสวยบ่ได้อย่าฝืนบ่ได้อย่าฝืน
Enemy has been defeated.
ヒールいちいちきゅう作戦開始。
เอาล้างก่อนดิเอาย่างขึ้นหัวดิ
เฮ้ยบัดบัดบัด
竜追へ。
ป้ามามาบับจั่งใดมึงว่าปามเนี่ย
ถูกโจมตี ロックオン。
บ่ค่อยเข้าป่าว่ะ
演算完了。
เออเวียดบ่
この月で当たる。竜円目。
โทษ
โอ้ยเดี๋ยว
私の遺伝子は烈火のごとく燃え続ける。
ใจเย็นใจเย็น
ヒールいちいちきゅう作戦開始。
วางมาอะไรอ่ะ
竜追へ。いや。
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
竜円目。ヒールいちいちきゅう
กันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ロックオン。烈炎竜へ。せ、せ、竜円目。
เอาหน่อยดิแครี่อ่ะ
演算完了。ヒール。
มาหน่อยดิโอ้โหน่าจะมารวมกันแต่ทีแรกเพื่อนเลย
An ally has been defeated.
โอ้ยได้ดิ
An enemy has
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ออกได้ออกได้
Double kill.
ไอ้เหี้ยมันรุมกูแล้ว
風の中に草の香りが漂う。
แครี่แทนที่จะมารวมเพื่อนเลยไม่ต้องไม่ต้องเลยมันจะรวมมันโถมอ่ะ
รวมเลยเพื่อน
烈炎竜へ。いや。ヒールいちいちきゅうロックオン。母さん、行こ
รวมเลยรวมเลยมันมาแล้ว
う。もっと遠くへ。
รวมเลยรวมเลยรวมเลย
もしかしたら、私たちのような生命体が、
Ultimate.
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
まだどこかに存在しているかもしれ
บัดบัดมาหน่อยข้างหลังจิบตัด
Down. An ally has been defeated.
ヒールいちいち
สวย
Been defeated.
สวย
ヒールいちいち作戦開始。
ขึ้นมายังขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยขึ้นขึ้นวัดมา
ヒールいちいち作戦開始。竜追竜
ดันเลยดันเลย
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
นิดนึง
รอแป๊บวางมังกรก่อนวาง
ไป
メモリチヒールいちいちきゅう
เองเล่นโลกันเลยสี่ตัวรวมกันเลย
竜追
รวมกันเลยสามตัวเองอ่ะ
ヒールいちいち
มันมารวมแล้วมันมารวมแล้วรวมแล้วมันรวมแล้ว
烈火のごとく燃え続ける。
ย่ามึงลงหัวทำไมวะเพื่อน
เข้าแล้วเข้าแล้วเอาเลยเลยเลยเก็บตาละหนึ่ง
ヒール
มาได้ปะมาได้ปะ
ヒールいちいちきゅう。
ไม่ได้ก็ถอยแล้วปะพี่ได้ปะได้ปะ
An ally has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่
ดันป้อมดันป้อมดิ
Has been defeated.
ออกล้างมา
You have defeated an enemy.
ออกล้างมาออกล้างมาออกล้างมา
ตีป้อมไอ้เหี้ย
Double kill.
แครี่กูต่ำจังวะ
Triple kill.
Your team has destroyed a
สวยสวย
อายะออกล้างมาออกล้างมาออกล้างได้นะคุณ
tower.
風の中に
เนี่ยเขา
草の香りが漂う。
จะขายทำไมอ่ะแค่เปลี่ยนทำโหล
Your team has destroyed a tower.
เล่น มาเล่นด้วย
Team has destroyed a tower.
ดันคีบขึ้นสูงๆเลยได้เปรียบแน่กำลังไปกำลังไปกันก่อนกันก่อนแป๊บนึงเข้าหลังให้
An enemy has been defeated.
สวย
ร้อยร้อยร้อยเรียกโอ้นี่ล้านเนี่ย
この月で当たる An ให้หนึ่งตายหนึ่งสวย
defeated.
ตายสองตายสองเดี๋ยวบัตเดี๋ยวบัตดันเลยดันเลยมีบัตตัวเดียว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอายะขึ้นมา
ดันนะจะไปดัน
ขึ้นมาขึ้นมาอายะขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย
จะไปดันเดียว
うん。
แล้วมันขึ้น
อีมึงคือไปดันกลางคือเก่าล่ะฮะ
欠けたメモリーピースを見つけたいんだ。
กูออกขวาเป็นหยังกูคือไปดันกลาง กูเว้ย
Your team has destroyed a tower.
ฮะกูคือไปดันกลาง
เอ้ยเอาดาร์กดาร์กได้ปะ
รอไปรอมันทำไมเนี่ย
ดาร์กดาร์กหมีมีมีเอาดาร์กหมีมีมีเอาดาร์ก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 มา
Ally has been
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถอยถอยมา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 กันให้หมดเลยถอยมาถอยมา
されつつある。
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอายะขึ้นมา
現象。烈火のごとく燃え続ける。
เคลียร์เวฟก่อนแป๊บนึง
จะเอามันไอ้ชิบหาย
กันก่อนกันก่อนล่างไปก็ล่างไปก็ล่างไปไว้บ่
演算中
ได้บ่ได้บ่สวยสวยสวยตัวเดียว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 ได้ปะ
ไม่บุ่มตัวเดียวไม่บุ่มตายแล้วมามา
世界
Shut down.
เดี๋ยวก่อน
Triple
ไปไป
สวยสวยดันได้ดัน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 มามามาดัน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 
ไปดันไปไปดันไปดันไปดันไป ดันไปดันเลยเดี๋ยวเรื่อยๆไปนึง
Ultimate.
流水
Aced.
流炎面流水
นี่แท่งไงไปโอเร็วๆไปโอโอ้
Executed.
ต่ำเลยวะตาแห้งให้
มีการมาเล่นอยู่อ่ะอย่า
An ally has been defeated.
ยัง
เขาอย่าเขาอย่าเขาเพื่อนเขาแล้ว
ถอยก็ได้ไม่ไม่ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
พวกกูโดนหรอก
ไม่ถอยเลยไม่ถอยไม่ถอยเลย
人間。
An ally has been defeated.
人間を探せって、
หมีเขาเปิดให้หน่อย
กำลังไปกำลังไป
私の中にある声が、そう言っている。
เอาเร็วเร็วเลยสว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 ย
แต่ตัวนี้บัส
สองสาม
Enemy has been defeated.
เร็วเลยเงาเลยเงาเลยเงาเลย แค่รีฟี่วะ
戦果はすでに上がっている。
สวย
ดันดันดันล้างเขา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 
ไปเลย
เขาไปเลยไปเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาทุกเล่นตอนนี้
อืม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ใส่ทุกสกิล โอ้กูเขาป้อม
ヒールいちいちきゅうロックオン。
ผมไม่ได้ได้ได้ป้อมแล้วถอยเลยนะได้ป้อมแล้วถอยนะกลางอ่ะได้ป้อมกลางแล้วถอยเลย
เจอแล้วขอขอถอย
はっ、演算完了。この月で当たる。はっ、竜円面。烈炎竜影。
ย่าย่าคุณมาก
演算完了。私の遺伝子
ถอยมาแล้วมาขึ้นบัสเนี่ยมาขึ้นบัสถอยมาแล้วขึ้นบัส
烈火のごとく燃え続ける。ヒールいちいちきゅうロックオン。演算完了。この月で当たる。ヒールいち烈炎竜影。
ถอยมาแล้วมาขึ้นบัสแค่นั้นแหละ เดี๋ยวสับให้
มาสี่ตัว
ヒールいちいちきゅうロックオン。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาสี่
竜円面。
ไว้
Your tower has been destroyed.
烈炎竜影。
มึงเอามึงขวางกลางนี่มึง
เอาเลยบ่
เอาดิไม่ไม่มีมั้ย
คุณแล้วคุณแล้วเส้นเจ็บเส้นเจ็บ
竜追ヒールいちいちきゅうロックオン。戦果は
เฮ้ยไม่ไม่อันนี้เนี่ยอันนี้จิตแตกแล้ว
消えることはない。
สวย
An ally has been defeated. Quad kill.
新世界の風が
Mega kill.
ไอ้เหี้ยเจอที่หัวควายเลย
Destroyed a
ทีมเกรียนจัด
Nice
มาเฮ็ดอีหยังเลยวะ
演算完了。この月で当たる。
ผมเล่า
ชนะ
ヒールいちいちきゅう
ง่ายๆ
Your team has destroyed a tower.
เล่นกับบัตรดอกนี้
竜追ヒールいちいちきゅうロックオン。
วัดจัด
ヒールいちいちきゅう
เรื่องเกิด
作戦開始。
จบได้ เพื่อมือหึง
ว่าได้
ถอยถอยถอย
Team has destroyed a tower.
ถอยเลย
ไหนวะ
เฮ้ยบัตรเขาแล้วสวยบัตร
Been defeated.
単に消えることは
บัตรบัตร ไอ้ฝืนบัตร
竜の
ไม่ได้ไม่ได้อย่าฝืน
新世界
แล้วไปแล้วกู สวย
ความ